ยินดีฮับต้อน อ่อนซ้อนผู้มายาม
เป่งจานนครลือนาม
ตำนานบั้งไฟพญานาค
สู่อีสานบ้านเฮา เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่อง
ต้นยอมหัศจรรย์กำจัดปลวก
เรื่องต้นยอมหัศจรรย์กำจัดปลวก สมาชิกมีดังต่อไปนี้ 1. ดิฉันเด็กหญิงพัทรินคำสิทธิ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
2. กับผมเด็กชายณัฐพัฒน์เจริญดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
และดิฉันเด็กหญิงวิภาวีการพักดีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาฟังที่มาและความสำคัญก่อนเลยนะครับ ปลวกเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนจำเป็นจะต้องกำจัด แต่ปัจจุบันนั้นการกำจัดปลวกจะใช้สารเคมีในการกำจัด ซึ่งเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจานและชุมชนโดยรอบนั้น มีต้นยอเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีผลหล่นเต็มพื้นดินทำให้ส่งกลิ่นเหม็น ในรายชั่วโมงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พวกเรานั้นจึงได้นำปัญหาดังกล่าว มาอภิปรายร่วมกันในชั้นเรียนว่าส่วนต่างๆของต้นยอนั้นสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ในการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตพบว่าสามารถนำมากำจัดปลวกได้นั่นเองครับ พวกเราจึงเกิดแนวคิดว่าจะช่วยทางโรงเรียนนั้นลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดปลวก โดยการนำส่วนต่างๆของต้นยอนั้นมากำจัดปลวกนั่นเองครับ ซึ่งเป็นการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยนอกจากจะมีความประหยัด มีความคุ้มค่า และยังช่วยป้องกันปัญหาจากปลวกได้นั่นเองครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานมีดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกของส่วนต่างๆของต้นยอ ได้แก่ ใบยอ ผลยอ และรากยอ 2. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกระหว่างผลแก่และผลอ่อนของต้นยอนั่นเองครับ
สมมุติฐานในการศึกษา 1. ส่วนต่างๆของต้นยอสามารถนำมากำจัดปลวกได้ 2. ผลแก่ของต้นยอจะมีประสิทธิภาพมากกว่าผลอ่อนของต้นยอ ตัวแปรที่ศึกษาตอนที่ 1 ศึกษาประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกจากส่วนต่างๆของต้นยอ ตัวแปรต้น น้ำจากส่วนต่างๆของต้นยอ ตัวแปรตาม การตายของปลวก ส่วนตัวแปรควบคุม น้ำหนักส่วนต่างๆของต้นยอ ปริมาณน้ำ ขนาดและจำนวนของปลวก ขนาดภาชนะที่ใช้ทดลอง ปริมาณสารจากส่วนต่างๆของต้นยอ เวลาที่ใช้ทดลอง ตอนที่ 2 ศึกษาประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกที่ดีที่สุดจากผลแก่และผลอ่อนของต้นย ตัวแปรต้น น้ำจากส่วนต่างๆ น้ำจากผลแก่และผลอ่อนของต้นยอ ตัวแปรตามการตายของปลวก ส่วนตัวแปรที่ควบคุมนะคะ ก็จะทำการควบคุมเหมือนกับตอนที่ 1 นั่นเองค่ะ
วิธีการดำเนินการตอนที่ 1 ศึกษาประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกจากส่วนต่างๆของต้นยอ 1. เตรียมปลวกใส่ภาชนะจำนวน 3 ใบ ใบละ 20 ตัว โดยเลือกปลวกให้มีขนาดใกล้เคียงกันมากที่สุด 2. ชั่งใบยอ 20 กรัม ผสมกับน้ำ 40 มิลลิลิตร นำไปปั่นให้ละเอียด 3. กรองสารที่ได้จากข้อ 2 ใส่ในขวดที่มีหัวฉีด 4. นำไปฉีดพ่นใส่ปลวกที่เตรียมไว้ แล้วจับเวลา 15 นาที 5. สังเกตอาการของปลวก นับจำนวนปลวกที่ตาย และบันทึกผลการทดลอง 6. ทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อ 2 ถึงข้อ 5 แต่เปลี่ยนใช้ผลยอและรากยอแทนใบยอค่ะ ตอนที่ 2 ศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกที่ดีที่สุดจากผลแก่และผลอ่อนของต้นยอ 1. เตรียมปลวกใส่ภาชนะจำนวน 2 ใบ ใบละ 20 ตัว โดยเลือกปลวกให้มีขนาดใกล้เคียงกันมากที่สุด 2. ชั่งผลยอแก่ 20 กรัม ผสมกับน้ำ 40 มิลลิลิตร นำไปปั่นให้ละเอียด 3. กรองสารที่ได้จากข้อ 2 ใส่ในขวดที่มีหัวฉีด 4. นำไปฉีดพ่นใส่ปลวกที่เตรียมไว้ แล้วจับเวลา 15 นาที 5. สังเกตอาการของปลวก นับจำนวนปลวกที่ตาย และบันทึกผลการทดลอง 6. ทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อ 2 ถึงข้อ 5 แต่เปลี่ยนใช้ผลยออ่อนแทนผลยอแก่ค่ะ ผลการดำเนินการตอนที่ 1 ศึกษาประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกจากส่วนต่างๆของต้นยอ โดยแบ่งปลวกใส่ภาชนะจำนวน 3 ใบ ใบละ 20 ตัว ได้ผลว่า ใบยอตาย 12 ตัว ผลยอตาย 17 ตัว และรากยอตาย 8 ตัวค่ะ ตอนที่ 2 ศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกที่ดีที่สุดจากผลแก่และผลอ่อนของต้นยอ โดยแบ่งปลวกใส่ภาชนะจำนวน 2 ใบ ใบละ 20 ตัว ได้ผลว่า ผลยอแก่ตาย 18 ตัว และผลยออ่อนตาย 15 ตัวค่ะ จากการทดลองได้ผลสรุปว่า ตอนที่ 1 ศึกษาประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกจากส่วนต่างๆของต้นยอ ได้ว่าผลยอมีประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกได้ดีที่สุด รองลงมาคือใบยอและรากยอตามลำดับ ตอนที่ 2 ศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกที่ดีที่สุดจากผลแก่และผลอ่อนของต้นยอ ได้ว่า ผลยอแก่มีประสิทธิภาพในการกำจัดปลวกได้ดีกว่าผลอ่อน โดยสามารถลดจำนวนประชากรปลวกได้โดยไม่ใช้สารเคมีค่ะ
โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจานขอขอบคุณค่ะ
โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจานขอขอบคุณครับ